สวัสดีครับผมแซมไอสกุล พบกับผมอีกแล้วนะครับกับสินค้าแปลกๆใหม่ๆนะครับอดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับ สินค้าที่ผมว่าเนี่ยนะครับนี่นะครับตัวนี้ครับ งงไหมครับตัวอะไรครับก็เป็นไฟแฟลชหัวค้อน นะครับ นี่ครับ ก็เป็น Fokon รุ่น Spectum ก็เป็นสินค้าที่เรียกว่าทางบริษัทโปรคัลเลอร์เองก็ ลีลีรอรอ ที่จะเอาสินค้าตัวนี้มาทำตลาดอยู่ นานแล้วเหมือนกัน นะครับเหตุผลที่รอนี่ก็เพราะว่า เราต้องการให้ทาง ผู้ผลิตเนี่ย นะครับปรับปรุงวงจรภายในนะครับ ให้มันได้ ตามที่เราต้องการจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันก็ผ่านการ test นะครับอย่างหนักหน่วงนะครับจน ทางบริษัทโปรคัลเลอร์เองเนี่ยมั่นใจว่าเป็นสินค้าที่เรียกว่า ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับ เดี๋ยวเรา เข้ามาดูในรายละเอียดกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเข็นเข้ามาเลยครับ โอ้โหเป็นไงครับเยอะแยะตะแปะเลยนะครับอ่ะผม ทำให้ดูแบบเร็วๆนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับตัวจาน reflector นะครับสามารถถอดออก ได้แล้วก็เปลี่ยนได้เยอะแยะเลยนะครับ จะเอาแบบ super snoot เลยก็ได้ ครับ เปลี่ยน นะครับก็เป็น snoot นะครับส่วนปลายก็มีรังผึ้งนะครับ ก็มีจานนะครับ จานตัวนี้ก็เอาไว้ใส่ร่มโดยเฉพาะเลยนะครับ สังเกตนะครับก็จะมีรูให้เสียบร่ม นะครับ ร่มก็ ต้องอุบไว้ก่อนนะครับ ร่ม ทะลุ นะครับร่มสะท้อนแสงเนี่ยก็โอ้ เรียกว่าขนาดกระทัดรัดนะครับน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับโอเค ก็ นอกจากนั้นก็ยังมีโดมอีกนะครับ ที่จะกระจายแสงได้รอบตัวนะครับ ยังไม่พอนะครับเรา กลับไปตัวเดิมนี่นะครับ ก็ยังมี รังผึ้งอีกนะครับสามารถใส่ไปได้เลยครับ ใส่รังผึ้ง นะครับก็ยังสามารถใส่ฟิลเตอร์ได้อีกนะครับ ก็ ฟิลเตอร์มีมาให้ด้วยกันถึง นะครับ4 สีนะครับ ตัวฟิลเตอร์ก็มีตัวกรอบนะครับ ที่จะ control ตัวฟิลเตอร์นะครับก็จากนั้นก็เอามาสวมต่อได้เลยนะครับ ตัวฟิลเตอร์นี้นะครับ จะใส่ honeycomb grid หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ นี่ครับน่าตื่นเต้นไหมครับแล้วก็หลอดไฟแฟลชเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้เองเลยนะครับ ก็ถอดออกมานะครับมี mark สีแดงนะครับ ก็ ใส่ไปได้เลย นะครับ แล้วก็ส่วนที่ผมถืออยู่นะครับก็เป็นด้าม นะครับ มือถือนะครับ ผมสไลด์ถอดออกมาปุ๊บนะครับก็ เป็นไงครับ สามารถไปเสียบตรง hot shoe ของกล้องนะครับก็ ใช้ถ่ายภาพได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับนี่ครับก็สามารถปรับได้อย่างละเอียดเลยนะครับกดนะครับก็ลงไป นะครับ กดแล้วก็ จะลบ นะครับ ละเอียดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ ระดับปกติ ครับ ลองดูไหมครับว่าถ้าหากผมประกอบกับกล้องแล้วนะครับมันจะขนาดมันจะสักเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับ ก็ถือว่า น้ำหนักกับ ขนาดของตัวกล้องเนี่ยตัวนี้เป็นกล้องรุ่น 600D นะครับซึ่งเป็น body ค่อนข้างเล็ก เล็กกระจิ๋วหลิวนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบกับไฟแฟลชดูนะครับ ก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่โตจนน่าเกลียดน่ากลัวนะครับ ก็สามารถทำงานได้อย่างสะดวกสบายนะครับ จะให้เบาขึ้นเพดานนะครับ จะไปทางไหนก็ได้นะครับจะให้เบากลับก็ได้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี ของเล่นอีกเยอะแยะตะแปะเลยนะครับ ลองดูตัวนี้นะครับก็เป็นตัวจาน Beauty Disc นะครับ มาพร้อม Honeycomb Grid นะครับ อยากรู้ไหมครับว่าข้างในเป็นยังไงครับ นะครับ ของเล่นตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ ครับตัวล็อกเมื่อล็อกแล้วเนี่ยถือว่า แน่นหนาเลยนะครับสบายใจได้นะครับตัวนี้ โอเคครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็น soft light แบบ softbox นะครับ ตัวนี้ก็ เรียกว่าเท่เอาเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวชำแหละให้ดูข้างในนะครับว่าเป็นไงบ้าง ครับ ก็มี honeycomb grid เหมือนเดิมนะครับ โอเค ครับ ก็พับเก็บได้สะดวกมากครับ ก็มีตัวเบ้าแสงนะครับ เพื่อบล็อกแสงให้สะท้อนกลับแล้วออกมาอีกทีนึงครับหลักการทำงานก็เหมือนตัว Beauty Disc เลยนะครับ ตัวนี้ก็ สังเกตนะครับเราจะ คว่ำหรือจะหงายก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับจะกลับนี้ก็ได้นะครับกลับนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับโอเค นะครับแล้วก็ เนี่ยครับพับเก็บได้เลยนะครับ ก็มีกระเป๋า ให้ใส่เสร็จสรรพนะครับ สะดวกไหมครับตัวนี้ เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ โอ้ย <laughs> โอเคอ่ะสุดท้ายนะครับ <coughs> หลายคนก็อาจจะยังงงนะครับว่ามันกี่วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่น สเปกตรัม 360 วัตต์ นะครับไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่จะต้องมาคู่กันก็คือตัว เจ้าตัวแบตเตอรี่แพ็คนะครับ ก็ แค่เสียบสายเข้าไปก็ทำงานได้เลยนะครับ เนี่ยครับภาระก็มีอยู่เพียงแค่นี้เอง ในตัวแบตเตอรี่แพ็คก็ถือว่าเบามาก เป็นลิเธียมไอออนนะครับ ก็เสียบคาดเอวแล้วก็ ไปได้เลยครับ เดี๋ยวผมลองประกอบให้ดูนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้เข้าไปเสียบนะครับ เปิดสวิตช์ power นะครับ นี่ครับ ลูกเล่นแพรวๆนะครับ นี่ เป็นไงครับ อดใจรอ สักครู่หนึ่งนะครับ สินค้าเรากำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว มันยังมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะเลยนะครับที่จะต้องเรียนรู้ นะครับแล้วก็ มันจะมีทริคการถ่ายภาพอะไรอีกตั้งเยอะแยะนะครับที่จะเล่นกับตัวไฟแฟลชรุ่นสเปกตรัม 360 วัตต์ของทางโฟคอนนะครับ